แบล็คเมจิกบอนสีที่หายาก ทำให้อยากพบเห็นเป็นเจ้าของ ไม้มงคลเสริมชื่อคนถือครอง เรียกเงินทองมีใช้ไม่ขาดมือ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมไปชมบอนดำแบล็คเมจิกนะครับถือว่าเป็นบอนสีชนิดหนึ่ง เป็นพันธุ์ที่ปลูกได้รับการปรับปรุงมาจากบอนเขียว ซึ่งเป็นบอนในสกุลโคโลคาเซียของไทยนะครับ ลักษณะของบอนดำหรือว่าแบล็คเมจิกนี้จะมีลักษณะทางพฤกษศาสตร์ โดยทั่วไปดูคล้ายกับต้นบอนเขียว แต่มีความแตกต่างที่มีแผ่นใบสีน้ำแดง เข้มจนเกือบสีดำ ต้นไม้ที่มีใบสีดำ ใบของบอนดำจะมีสีดำเข้ม สวยงามสะดุดตา สมดังชื่อบอนแบล็คเมจิกครับ ต้นบอนสีแบล็คเมจิกเป็นพืชล้มลุกเช่นเดียวกับบอน ไม่มีเนื้อไม้ มีหัวใต้ดินสะสมอาหาร ใบรูปไข่แกมหัวใจ ปลายใบแหลมและปลายใบมักห้อยย้อยลง การใช้ประโยชน์ บอนดำเป็นต้นไม้ใบดำที่มีเสน่ห์ในตัวเอง ใบสวยงามดุจหัวใจสีดำสร้างความโดดเด่นในสวนได้อย่างดี ทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดี ตายยากเหมาะสมสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแล บอนดำแบล็คเมจิกจึงนิยมปลูกไม้เป็นไม้ประดับตามสวนน้ำ ริมบ่อน้ำ น้ำตก หรือปลูกแช่ในน้ำแบบอ่างบัวก็ได้ และยังมีสรรพคุณทางสมุนไพร ใช้รากบอนดำนำมาต้มน้ำดื่ม แก้ท้องเสีย แก้เจ็บคอครับ การปลูก หากปลูกไว้กลางแจ้ง ได้รับแสงแดดเต็มที่ ใบใหญ่มีสีเข้มดำ โดดเด่นสะดุดตาสวยงามมาก แต่หากปลูกไว้ในที่ร่ม แสงแดดรำไร หรือได้รับแสงแดดไม่มากพอ ใบก็จะมีสีเขียวเหมือนใบบอนเขียวตามปกติ ดังนั้นสีของใบบอนดำจึงขึ้นอยู่กับแสงแดดที่ต้นบอนได้รับนั่นเอง บอนสีแบล็คเมจิกเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายชอบน้ำชอบความชุ่มชื้น สามารถปลูกในดินเหนียวหรือดินร่วน ปลูกแช่น้ำได้เลย ไม่ต้องคอยรดน้ำบ่อยให้ยุ่งยาก เพียงเท่านั้นก็จะมีต้นบอนดำอวดใบสีดำเข้ม โดดเด่นสวยงามประดับบ้าน ส่วนการปลูกนะครับ การปลูกนั้นเราก็ แยกหน่อนะครับ ใช้วิธีแยกหน่อ ต้นที่มี ลำต้นเยอะๆแบบนี้เราก็มีหน่อมากมายนะครับ สามารถแยกออกมานะครับ พอแยกแล้วก็ เอาต้นที่แยกนี้ครับ ไปปลูกลงในที่ ชุ่มนะครับ โดยใช้ในน้ำก็ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการปลูกนะครับ บอนก็จะมีความสวยงามนะครับ ถ้าเราปลูกให้ถูกที่นะครับ เป็นบอนที่ ให้ความสวยงาม ชื่นตาเย็นใจนะครับ และเป็นสิริมงคลแก่พวกเรานะครับ ส่วนราคาในท้องตลาดนะครับ Black Magic ก็อยู่ในราคาที่จับต้องได้ครับ ประมาณ100ต้นๆนะครับ100ต้นๆครับ คนโบราณก็บอกว่าบอนสีทุกอย่างนั้นเป็นไม้มงคล ก็ นำความเจริญรุ่งเรืองเจริญหูเจริญตา ความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นด้วยมีทรัพย์สินเงินทองมีอะไรติดตามมานะครับ ดังคำกลอนในเบื้องต้นที่ว่า Black Magic บอนสีที่หายาก ทำให้อยากพบเห็นเป็นเจ้าของ ไม้มงคลเสริมชื่อคนถือครอง เรียกเงินทองมีใช้ไม่ขาดมือครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ